มีอาการปวดบริเวณข้อศอกตรงนี้ แขนด้านนอกตรงนี้นะครับ อาจจะไปตีแบตมาหรือว่าไปใช้งานมาเยอะๆ แล้วทำให้มีอาการปวดตรงนี้นะครับ ถ้าวันแรกๆเนี่ยอาจจะต้องประคบเย็นก่อนนะครับ บริเวณจุดที่รู้สึกว่าปวดระบมอักเสบอย่างเงี้ยครับ ประมาณครั้งละ 15 นาที แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้ว หลังจากวัน 2 วันแล้วยังมีอาการปวดตึงอยู่นะครับ ให้หายาหม่องหรือว่าบาล์มนวดสักอันนึงมานะครับ นวดแบบนี้ครับ แนวประมาณนี้แหละตรงนี้ ให้รีดแบบนี้ครับ รีดแนวเฉียงมาแบบนี้ครับ รีดแบบนี้นะ รีดหลังแขนนะครับ ตรงกล้ามเนื้อพลูนี้นะครับ รีดแบบนี้ได้เลย อันนี้รีดแบบระยะสั้น ระยะสั้นนะครับ นี่ แบบระยะสั้น นี้รีดแบบยาวๆ ให้มาถึงข้อมือเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ จะได้หายเจ็บไวๆ คนที่แบบไปตีแบตมาแบบหนักหน่วงเนี้ย บางทีกล้ามเนื้อมัดเนี้ยมีปัญหาได้ง่ายครับ แล้วก็พบบ่อยเลย อาจจะวอร์มน้อยไปหน่อย หรือว่าเล่นเสร็จแล้วแบบไม่ได้ยืดนะครับ ถ้าเรานวดดีๆนะครับ รีดกล้ามเนื้อดีๆเนี่ย มันจะมีรอยจ้ำๆสีชมพูแดงๆนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อหรือว่าเลือดไหลเวียนดีละ พอเริ่มนิ่มแล้วครับ ให้ยืดแบบนี้ เหยียดแขนให้สุดเลยนะ เสร็จแล้ว กดข้อมือแบบนี้ครับ นิ้วก้อยอยู่ทางไหน นิ้วก้อยอยู่ทางไหน ให้บิดไปหานิ้วก้อยฝั่งนั้นครับ ค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วผ่อน เวลาเรากดไปแล้วบิดไปเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าลายกล้ามเนื้อจะชัดขึ้นนะครับ เราก็จะรู้สึกตึงๆนะ กดลงไปก่อน นิ้วก้อยอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม บิดไปหานิ้วก้อยครับ ศอกไม่งอนะครับ เหยียดแขนตึงไว้เลย ล็อกไว้เลยนะครับ กดบิดไปหานิ้วก้อยครับ ประมาณนี้ เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำแบบนี้ครับ แค่ 2 อย่างนะครับ 3 อย่างเดี๋ยวอย่างแรกก็คือวันแรกๆครับ วัน 2 วันให้ประคบเย็นก่อนครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้อาการบาดเจ็บตรงนี้หายไวขึ้นครับ วันนี้หมอฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ